มาถึงข้อที่สามแบบฝึกหัด สามจุดสอง ก บทที่สาม สถิติ ม สาม เล่มสอง โจทย์ว่ายังไง ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบ ของนักเรียนชายหกคน <coughs> และนักเรียนหญิงสี่คนเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนน คือห้าสิบเอ็ดคะแนนเนี่ยมันเป็นคะแนนเฉลี่ยนะ โอเค ง่ายๆห้าสิบเอ็ดคะแนนเป็นคะแนนเฉลี่ย เขาให้หาอย่างนี้หนึ่งจงหาคะแนนรวมของคะแนนสอบของนักเรียนทั้งสิบคนคนนี้คะแนนรวมเขาไม่ได้ให้มาเท่าไหร่แต่เขาให้แต่คะแนนเฉลี่ยมา เพราะฉะนั้นโจทย์ก็ให้เราหาตัวนี้ สองถ้าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนชายเป็นสี่สิบเก้าเขาให้ข้อมูลมาเพิ่มว่าถ้าแยกหญิงแยกชาย นะแล้วเฉลี่ยเฉพาะชายอย่างเดียวเนี่ยได้สี่สิบเก้าจงหาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนหญิงเอาละวิธีการคิดขั้นตอนจะเยอะนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาทำนะไปดูกันวิธีการคิด ย่อโจทย์ให้ตัวมันน้อยหน่อยต้องใช้เนื้อที่เยอะ วิธีทำ นี่คือโจทย์ที่เขาต้องการให้เราหาคำตอบสองข้อเราจะทำทีละข้อเอาละ เขาให้หาคะแนนรวมของคะแนนสอบและเขาให้ข้อมูลเป็นคะแนนเฉลี่ยมาเรามาดูสูตรพื้นฐานก่อนนะครับสิ่งที่เราได้รับคือตัวค่าเฉลี่ย นี่คือตัวนี้ นะค่าเฉลี่ยมันเท่ากับอะไรเท่ากับคะแนนรวมทั้งหมด นะคะแนนรวมทั้งหมดก็หมายความว่าผลรวมของข้อมูลทั้งหมดอันเดียวกัน นะหารด้วยอะไร หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนี่คือสูตรของค่าเฉลี่ย และเรารู้อะไรเรารู้ค่าเฉลี่ยกันเรารู้จำนวนนักเรียนทั้งหมดไง เราก็มาเขียนในรูปของสมการ นี่นะครับ คะแนนรวมทั้งหมดเท่ากับจำนวนนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนหก ชายหกหญิงสี่รวมกันเป็นสิบใส่ตรงนี้เลย ทันไหมสิบมาจากหกบวกสี่และค่าเฉลี่ยเขาให้มาแล้วในโจทย์เราก็มาใส่ นี่พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ ทำยังไงแทนค่าโดย ใช้หลักสมการพื้นฐานเลยนะครับ คะแนนรวมก็เท่ากับห้าสิบเอ็ดคูณด้วยสิบฝั่งนี้เป็นตัวหารย้ายข้ามไปกลายเป็นตัวคูณผลออกมาง่ายนิดเดียวเอาศูนย์ต่อท้ายห้าสิบเอ็ดเป็นห้าร้อยสิบเราได้แล้ว ไม่ยากนะวิธีการมันคือกระบวนการคิดนะลูกนะเข้าใจกระบวนการคิดเราได้แล้วนี่คือคำตอบข้อที่หนึ่งนะ ผลรวมของคะแนนสอบทั้งหมดของนักเรียนสิบคนคือห้าร้อยสิบคะแนน ต่อไปมาดูข้อที่สอง เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนหนอ นะ เราเริ่มที่ว่าเรารู้ค่าเฉลี่ยนักเรียนชายสี่สิบเก้าและเรารู้จำนวนนักเรียนชายสี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นใช้หลักการคิดแบบเดียวกันมาดูวิธีการนะครับ แยกเป็น สองจุดหนึ่ง ให้ดูว่าหาคะแนนรวมของนักเรียนชายด้วยการ ดูสูตรเลยว่าคะแนนรวม ของนักเรียนชายเนี่ยนะ นะ มันเท่ากับหก นะไม่ใช่เท่ากับขอโทษคะแนนรวมของเล่นชายเนี่ยเอาไปหารด้วยหกพูดผิด เบลอไปหน่อยมันเท่ากับสี่สิบเก้า นะเขาให้ค่าเฉลี่ยมาเป็นสี่สิบเก้าใช่ไหม ตัวที่เราไม่รู้คือเรายังไม่รู้คะแนนรวมของนักเรียนชาย นะเดี๋ยวจะให้รู้ว่าเราไม่ต้องหาตัวนี้ก่อนนะ คะแนนรวมนักเรียนชายหารจำนวนนักเรียนคือหกเท่ากับสี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเราหาได้ไหมว่าคะแนนรวมนักเรียนชายคือเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนรวมนักเรียนชายก็เท่ากับสี่สิบเก้าคูณด้วยตัวนี้ย้ายข้ามไปคูณเป็นหกนะหก เก้า หกคูณเก้าเท่าไหร่ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้าไว้ในใจนะ หก สี่ ยี่สิบสี่บวกกับทดห้าเป็นยี่สิบเก้า เรารู้คะแนนรวมของนักเรียนชายสองร้อยเก้าสิบสี่ดูตรงนี้ก่อนนะเรารู้คะแนนรวมของนักเรียนชายสองร้อยเก้าสิบสี่เรารู้คะแนนรวมทั้งหมดของชายและหญิงรวมกันคือห้าร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเราหาคะแนนรวมของนักเรียนหญิงได้หรือไม่ ได้ คิดทันไหม ได้ยังไง ก็เอาคะแนนรวมทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้ตั้ง ลบด้วยคะแนนรวมของนักเรียนชายนั่นเอง นั้นคะแนนรวมทั้งหมดมันก็จะเป็น ลบเอาใหม่คะแนนรวมทั้งหมดลบคะแนนรวมนักเรียนชายมันก็จะเป็นคะแนนรวมนักเรียนหญิง และตัวเลขล่ะคะแนนรวมทั้งหมดก็คือห้าร้อยสิบ ลบด้วยคะแนนรวมนักเรียนชายที่เราหาเมื่อกี้ที่เรารู้แล้วคือ สองร้อยเก้าสิบสี่เราก็ลบกันนะครับสิบลบสี่ก็เป็นหกใช่ไหมอันนี้ยืมไปแล้วมันก็กลายเป็นสิบใช่ไหมสิบลบเก้าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งครับอันนี้ให้เขายืมไปเหลือสี่คิดทันไหมคิดในใจแล้วนะมสามนะครับ สี่ลบสองก็เหลือสองครับ อ่าคำนวณให้ดูเลยนะเราได้คะแนนรวมนักเรียนหญิงสองร้อยสิบหกและเรารู้จำนวนนักเรียนหญิง ข้างบนนี้คือสี่เราหาค่าเฉลี่ย คะแนนสอบของนักเรียนหญิงได้หรือยังได้แล้ว ค่าเฉลี่ย สองจุดสาม หาค่าเฉลี่ยคะแนนนักเรียนหญิงคือคะแนนรวมนักเรียนหญิงหารด้วยสี่ไง คะแนนรวมนักเรียนหญิงหารด้วยสี่คือจำนวนนักเรียนหญิง นะคะแนนรวมนักเรียนหญิงที่เราหาได้ตรงนี้คือสองร้อยสิบหกเราเข้าไปใส่สี่เราก็เอามาใส่ซะให้เรียบร้อยเอาละสี่หารยี่สิบเอ็ดครับ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่าลบยี่สิบ เหลือเศษหนึ่งเป็นสิบหก สี่หารสิบหกอันนี้เหลือเศษหนึ่งให้รู้แล้วนะนะครับสี่หารสิบหกได้สี่โอเคลงตัวพอดีเลยงั้นคำตอบที่ได้รับเรียบร้อยทั้งสองข้อ นะเสร็จแล้วดูทันไหม นะฮะ อ่าดูไม่ทันจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปดูคำตอบทั้งหมดเลยนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือคำตอบของวงเล็บหนึ่งและอันนี้คือคำตอบของวงเล็บสองวิธีการหาดูตามแนวทางตามนี้นะอ่ะ โอเค ไปดู สรุปคำตอบนะครับ ตอบห้าร้อยสิบคะแนนข้อหนึ่งข้อสองตอบห้าสิบสี่คะแนนก็จบ ข้อที่สามได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่กันนะจ๊ะคณิตศาสตร์ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราหรอกนะครับ ไปดูข้อที่สี่กันนะ